同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอูหานเราชื่อกันอีกเช่นเคยนะคะ คราวที่แล้วนักเรียนจำได้หรือเปล่าคะว่าเราชื่อเนี่ยสอนนักเรียนในเรื่องของอะไร มีใครจำได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ คราวที่แล้วนะคะ เราซื้อได้สอนนักเรียนในเรื่องของพยัญชนะในภาษาจีน วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องใหม่กัน เราซื้อขอทบทวนความรู้ก่อนเรียนให้นักเรียนก่อนนะกันนะคะ พยัญชนะในภาษาจีนหรือว่าเชิงหมู่เนี่ย นักเรียนจำได้หรือเปล่าคะว่าคราวที่แล้วที่เราซื้อสอนไปเนี่ยมีทั้งหมดกี่เสียง พอจะจำได้ไหมเอ่ย ดีมากค่ะ เก่งมาก มีทั้งหมด 21 เสียงนั่นเอง แล้วนักเรียนพอจำได้ไหมคะว่า 21 เสียงนั้นมีอะไรบ้าง ไหนใครจำได้บ้าง บางคนก็จำได้ บางคนก็จำไม่ได้นะคะ งั้นเราซื้อจะขึ้นตารางพยัญชนะในภาษาจีนให้อีกรอบนึง เห็นหรือยังคะ ตารางพยัญชนะที่เราซื้อขึ้นให้ งั้นเราอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว เตอ เตอ เธอ เธอ เนอ เนอ เลอ เลอ เกอ เกอ เคอ เคอ เฮอ เฮอ จี จี ชี ชี ซี ซี จือ จือ ชื่อ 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 ยือ ยือ จือ จือ ชื่อ ชื่อ ซือ ซือ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ และเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราซื้อเคยบอกไว้ว่า พยัญชนะยังมี แต่ว่าเป็นพยัญชนะกึ่งสระในภาษาจีนมีกี่เสียงจำได้ไหมเอ่ยที่เราซื้อเคยบอกไป เก่งมาก มีทั้งหมด2เสียง ซึ่งใน2เสียงนี้มีอะไรบ้างจำได้ไหม ถูกต้อง มีสองเสียงก็คือ e และ u ซึ่ง e และ u เนี่ยเป็นพยัญชนะกึ่งสระ พยัญชนะกึ่งสระเนี่ยเป็นได้ทั้งพยัญชนะและเป็นได้ทั้งสระ หลังจากที่เราเรียนพยัญชนะแล้ว นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าวันนี้เราซื้อจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของอะไร ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของสระในภาษาจีน หรือ ยิ่นหมู่ ยิ่นหมู่ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนสระในภาษาจีนเนี่ย เราซื้อมีเพลงมาให้นักเรียนฟัง ก่อนที่เราจะได้ไปเห็นตัวสระภาษาจีนกันก่อนนะคะ เราไปฟังกันเลย
啊乌呃，一乌语，啊乌呃，一乌语，这是汉语韵母歌，好朋友一起唱歌。
หลังจากที่เราได้ฟังเพลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของสระภาษาจีน ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทดังนี้ค่ะ 1นะคะ คือสระเดี่ยว หรือในภาษาจีนพูดว่าตานวิ่นหมู่ ตานวิ่นหมู่ ประเภทที่2นะคะ ก็คือสระผสม ในภาษาจีนจะพูดว่าชวงวิ่นหมู่ ชวงวิ่นหมู่ แต่ว่าในวันนี้นะคะ เราซื้อจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของสระเดี่ยวกันก่อนค่ะ งั้นเราไปดูสระเดี่ยวในภาษาจีนกันเลยค่ะ สระเดี่ยวนะคะ หรือตานวิ่นหมู่ ตานวิ่นหมู่ มี6เสียง คือ อา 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 นักเรียนลองพูดตามเราซื้อสิคะ ดีมากค่ะ ตัวที่2นะคะ ก็คือ โอ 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 นักเรียนลองพูดตามเราซื้อค่ะ ดีมากค่ะ ตัวที่3นะคะ เออ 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 นักเรียนลองพูดตามเราซื้อสิคะ ดีมากค่ะ ดีมาก ตัวต่อไปค่ะ อี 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 ไหนเรานักเรียนลองพูดตามเราซื้อสิคะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อู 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 ไหนนักเรียนเราพูดตามเราซื้อค่ะ เก่งมากค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ออกเสียงค่อนข้างยากนะคะ แต่เราถือว่าไม่น่าจะเกินความสามารถของนักเรียน นักเรียนลองดูปากของเราซื้อดีๆนะคะ วี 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 นักเรียนลองไหนลองออกเสียงตามเราซื้อสิคะ ดีมากค่ะ ออกเสียงได้ค่อนข้างดีนะคะ งั้นเราไปดูกัน หลังจากที่เราซื้อได้สอนพยัญชนะและสระนะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องการผสมคำของพยัญชนะกับสระในภาษาจีนกันค่ะ การผสมคำในภาษาจีนต้องผสมพยัญชนะและสระเข้าด้วยกัน จึงจะสามารถอ่านออกมาเป็นเสียงได้ พยัญชนะมักจะอยู่หน้าและตามด้วยสระ ตัวอย่างเช่น ปัว อา ปา ซึ่งปัวก็คือพยัญชนะตามด้วยอา อาก็คือสระนั่นเอง จึงผสมออกมาได้เป็น ปัว อา ปา ปัว อา ปา นักเรียนลองพูดตามหลักสูตรสิคะ ดีมากค่ะ คำต่อไปนะคะ พัว อา พา พัว อา พา นักเรียนลองพูดตามสิคะ ดีมากค่ะ คำต่อไปนะคะ มัว โอ โม มัว โอ โม พูดตามสิคะ ดีมากค่ะ ฟัว โอ โฟ ฟัว โอ โฟ พูดตามสิคะ ดีมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เตอ เออ เตอ เตอ เออ เตอ พูดตามหลักสูตรสิคะ ดีมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เนอ เออ เนอ เนอ เออ เนอ ลองพูดตามสิคะ ดีมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ จือ อี จือ จือ อี จือ ลองพูดตามค่ะ ดีมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ยู อี ยู ยู อี ยู พูดตามสิคะ เก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ชู อี ชู ชู อี ชู พูดตามค่ะ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เกอ อู กู เกอ อู กู พูดตามสิคะ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เคอ อู คู เคอ อู คู ไหนลองพูดตามสิคะ เก่งมาก เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เฮอ อู ฮู เฮอ อู ฮู ออกเสียงตามค่ะ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ออกเสียงยากนิดนึง ออกเสียงสิคะ G V G G V G ออกเสียงค่ะ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ก็ออกเสียงยากเหมือนกันนะคะ C V C C V C ออกเสียงตามค่ะ เก่งมากค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ C V C C V C ออกเสียงค่ะ เก่งมากค่ะ นักเรียนเก่งมากๆเลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องสระเดี่ยวในภาษาจีน และการผสมเสียงในภาษาจีน นักเรียนยังจำได้หรือเปล่าว่าสระเดี่ยวในภาษาจีนมีอะไรบ้าง โอเค งั้นเรามาดูกันว่าสระเดี่ยวในภาษาจีนที่นักเรียนตอบมาเนี่ยถูกหรือเปล่า ตัวที่หนึ่งคืออะไร เก่งมาก ตัวที่หนึ่งคือ R นั่นเอง ตัวที่สองล่ะ ดีมาก ตัวที่สองนั้นคือ O ตัวที่สามล่ะ จำได้ไหมเอ่ย ใช่ ตัวที่สามนั้นคือ เก่งมาก ตัวที่สี่ล่ะ ตัวที่สี่คือ E E นั่นเอง เก่งมากมาก ตัวที่ห้าล่ะ ตัวที่ห้าก็คือ U เก่งมากเลย และตัวสุดท้ายล่ะ ออกเสียงว่าอะไร ออกเสียงให้เราซื้อฟังสิ ใช่ ตัวที่หกคือ E โอเค งั้นเดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งนะ ตัวที่หนึ่งคือ R R ตัวที่สองคือ O O ตัวที่สามคือ E E ตัวที่สี่คือ E E ตัวที่ห้าคือ U U และตัวที่หกคือ V V อ่านนักเรียนเราออกเสียงเองซิตัวที่หนึ่งออกเสียงว่า โอเค ตัวที่สองล่ะ ดีมาก ตัวที่สามล่ะ เยี่ยมมากมาก ตัวที่สี่ล่ะ โอเค ตัวที่ห้า และตัวที่หกออกเสียงว่า ดีมาก สระเดี่ยวเราทบทวนไปแล้ว งั้นเราทบทวนเรื่องการผสมพยัญชนะกับสระดีกว่า ตัวแรกอ่านว่า ดีมาก ตัวแรกอ่านว่า ปัว อา ปา ปัว อา ปา ตัวที่สองล่ะ ตัวที่สองอ่านว่าอะไร เก่งมาก ตัวที่สองอ่านว่า พัว อา พา พัว อา พา แล้วตัวที่สามล่ะ อ่านว่าอะไร ดีมาก ตัวที่สามอ่านว่า มัว โอ โม มัว โอ โม ตัวที่สี่ล่ะ ดีมาก ตัวที่สี่อ่านว่าฟัวโอโฟ ฟัวโอโฟ ตัวต่อไปล่ะอ่านว่าอะไร เก่งมาก ตัวนี้อ่านว่า เตอเออเตอ เตอเออเตอ ตัวต่อไปล่ะ เก่งมาก ตัวต่อไปอ่านว่า เนอเออเนอ เนอเออเนอ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้อ่านว่าอะไร ดีมาก ตัวนี้อ่านว่า จืออีจือ จืออีจือ ตัวนี้ล่ะออกเสียงว่าอะไร คล้ายกันมากเลย ดีมาก ตัวนี้อ่านว่า ยูอียู ยูอียู ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ เก่งมาก ตัวนี้อ่านว่า ชูอีชู ชูอีชู ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ ดีมาก ดีมาก ตัวนี้อ่านว่า เกออูกู เกออูกู ตัวนี้ล่ะ ใช่ ตัวนี้อ่านว่า เคออูคู เคออูคู ตัวต่อไปล่ะ ใช่ เก่งมากๆเลยนะ ตัวนี้อ่านว่า เฮออูฮู เฮออูฮู ตัวนี้ออกเสียงยากนิดนึงนะ ตัวนี้อ่านว่าอะไรนะ ออกเสียงได้ดี จีวีจี จีวีจี ตัวต่อไปล่ะ โอเค ตัวนี้ออกว่า ชีวีชี ชีวีชี และตัวสุดท้าย ออกเสียงคล้ายเมื่อกี้มาก แต่มีความแตกต่างกันนิดนึง อ่านว่า ซีวีซี ซีวีซี วันนี้เราก็ทบทวนพยัญชนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนทบทวนเกี่ยวกับเรื่องพยัญชนะสระเดี่ยวและการผสมเสียงในภาษาจีนไปแล้วนะคะ จั่วเย่ จั่วเย่ การบ้านในวันนี้ของเราซื้อที่จะให้นักเรียนทำก็คือ เราซื้อได้ให้การบ้านไป3ใบ ใบที่1เนี่ยเป็นใบความรู้เกี่ยวกับเรื่องสระเดี่ยวและการผสมพยัญชนะกับสระเดี่ยว ซึ่งถ้าหากนักเรียนยังไม่เข้าใจก็สามารถมาดูได้ในใบความรู้นี้เลยนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดของเราซื้อหรือการบ้านเนี่ยก็คือการฝึกหัดคัดอักษรจีน ซึ่งเป็นการฝึกคัดการผสมพยัญชนะกับสระเดี่ยวตามรอยเส้นปะ ซึ่งเราซื้ออยากให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำและคัดให้ตรงตามรอยเส้นปะ เพราะการบ้านหรือแบบฝึกหัดเนี่ย จะมีผลต่อคะแนนของนักเรียนด้วยนะคะ อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะเด็กๆ 再见ค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย。